ระดับเก้าชุดที่เก้านะครับ อันนี้ยังอยู่ในเรื่องของการแยกตัวประกอบอยู่ แต่ว่า ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการใช้เทคนิคเรื่อง ผลต่างกำลังสองอ่ะยังจำได้อยู่ไหมผลต่างกำลังสองคืออะไร ชื่อคุ้นๆใช่ไหม แต่ว่าลืมแล้วแน่เลย ทวนให้นิดนึงนะครับ ก็คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี a ยกกำลังสองลบ b ยกกำลังสองเราจะแยกออกมาได้เป็นสองวงเล็บถูกไหมครับ ก็คือยังไง จะได้ a บวก b คูณกับ a ลบ b แบบนี้ อ่ะในบางกรณีเนี่ย บางอาจจะเป็นบางที่เขาอาจจะสอนเราว่าเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจะได้ หน้าบวกหลังคูณกับหน้า ลบหลังแบบนี้อ่ะ จะท่องยังไงก็ตาม แต่ว่าต้องจำให้ได้ เนื่องจากว่าเราใช้บ่อยมาก เพราะฉะนั้นท่องไปเลยนะครับร้อยรอบ โอเค ย้อนกลับมาที่ ตัวอย่างของเรากันก็คือข้อนี้อ่ะ สังเกตว่าข้อนี้เนี่ยเรามีสองวงเล็บ แต่ถ้าเรามาดูดีๆ สังเกตว่ามันเป็นยังไงครับ ในวงเล็บแรก ยกกำลังสอง วงเล็บหลังก็ ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นมันเหมือนหน้าตาที่เราทำแบบเมื่อกี้ไหม หน้ายกกำลังสอง ลบกับไอตัวหลังยกกำลังสองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะแยกออกมาได้เป็นสองวงเล็บเนาะ ดังนั้นเริ่มเลยก็คือยังไงวงเล็บแรกก่อนหน้ากำลังสองอ่ะตั้งเป็นวงเล็บวงเล็บใหญ่ หน้ายกกำลังสองวงเล็บแรกก็คือหน้า บวกกับวงเล็บหลัง คูณกับ วงเล็บ หน้า ลบ วงเล็บหลัง อ่ะย้ำอีกครั้งนะครับ รอบที่ร้อยก็คือ หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังแบบนี้ โอเค หลังจากนั้นกระจายวงเล็บเลยก็คือยังไงครับ ได้ สอง เอ ลบ สาม บี อันนี้ไม่มีอะไร บวกกระจายเข้าไป บวกกระจายเข้าไป เครื่องหมายไม่เปลี่ยนถูกไหม เพราะว่าเป็นบวก สาม เอ ลบ สอง บี คูณกับ สอง เอ ลบ สาม บี ลบกระจายเข้าไป ลบกระจายเข้าไป แต่เครื่องหมายลบจะทำให้เครื่องหมายเปลี่ยนถูกไหมครับ เนื่องจากกระจายลบ อ่า ลบคูณกระจายเข้าไป ก็จะกลายเป็นลบ สาม เอ บวก สอง บี แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปไม่ยากถูกไหม ก็คือ ห้า เอ แล้วก็เรามี b ก็เป็นลบ ห้า บี วงเล็บใหญ่วงเล็บหลัง จะได้ a a ก็จะเป็นลบ a b ก็จะเป็นลบ b แบบนี้ อ่าไม่มีอะไร ทีนี้เกือบเสร็จแล้วเผอิญไปเห็นว่ามันมีตัวที่สามารถจับคู่กัน อ่า สามารถดึงตัวร่วมออกมาได้ถูกไหมครับ ก็คือห้าดึงตัวร่วมได้ห้าดึงตัวร่วมได้ ก็ขอดึงออกมาข้างหน้าก็จะกลายเป็น ห้า แบบนี้ เหลือแค่ a ลบ b คูณกับ อ่าเผอิญเห็นอีก มีลบ มีลบ ขอดึงออกมาบ้าง ก็จะกลายเป็นลบมาอยู่ข้างหน้า จะเหลือเพียงแค่ a บวก b เพราะฉะนั้น ดูต่อไม่มีอะไรดึงต่อได้แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ